สวัสดีคลิปนี้ผมจะมาเล่น ROV แล้วผมจะเลือกเล่นเป็นนาคอสในมาคอม ตัวที่ผมค่อนข้างถนัดอยู่นะครับ เราก็ต้องรอเริ่มเกมก่อน ต้องรอต่อไป ฝั่งนู้นมีลิงด้วยแล้วก็มีพ่อมดโอเคเปิดเกมมาผมก็ไปฟาร์ม buff ฟ้าในอันดับแรก หลังจากฟาร์มเสร็จผมก็ไปรุมตุมบอลฆ่าได้มาคิวหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไปไล่ล่าพ่อมด ไป ตามพ่อมดไปเรื่อยๆ ผมเห็นลิงแวบๆลิงจังหวะนี้รู้เลย ฆ่าพ่อมดเสร็จปุ๊บลิงปาดผมต่อเลยผมตาย เกิดใหม่ ทีนี้ผมจะมาล่าพ่อมดต่อได้พ่อมดมาคิวหนึ่งไม่ตายด้วย จากนั้นผมเดินไปไหน เดินมาโอ้โหเจออยู่ในพุ่มผมทืบเลยได้มาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเสร็จผมว่าจะเอาตัวที่สองต่อ โอ้โหโดนเขาสวนมาหนีเป็นหมาเลย แล้วผมก็มาตีมอนไอตีคีปไม่เลนกลางสักตัวลิงวิ่งมาจากไหนไม่รู้ ผมสวนครับผมสวนกลับเลย ผมสวนกลับจังหวะนี้โอ้โหลิงเป็นไงลิงโดนล้านเลย โอ้โหอย่างนี้น้ำตาจะไหลแล้วก็ผมซัดต่อ ว่าจะซัดตึงๆซะหน่อย ได้ที่ไหนล่ะครับเขาสวนมาผมเกือบตาย หนีให้ไวพ่อมดนี่ก็จะลุมโอ้โหเราเล็งผิดก็จะเล็งแบบมังกรทอง หนีครับจังหวะนี้หนี เดี๋ยวเราจะมาเอาแบบ Dark Slayer จะมา Dark Slayer สักหน่อย ตีไปตีไปตีคนเดียว ulti อันตรง ulti skill อะไรใช้หมด ตีไปตีไปโอ้เลือดเขาเลือด Dark ก็ลดเยอะเลือดผมก็ลดเยอะเหมือนกันได้ดาร์กี้มาแล้ว จากนั้นเล่นต่อเล่นต่อหายไปครึ่งนึงแล้วเลือดผมก็หายไปครึ่งนึงเหมือนกัน เล่นต่อเล่นต่อตีเลย ulti มาผมใช้ต่อ โอ้โหตอนนี้เลือดผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฝั่งนู้นเขาโดนไปแล้ว2เลนนะครับผมก็มาตี Dark เข้าไปเลนกลางแล้วเราจะดันเลนกลาง โหฝั่งเขามาเยอะเกินไม่รอดสิครับตายยกตีด้วย ผมได้มาคิวนึง ว่าจะตามสักหน่อยตามหน่อยพอตามไปปาดไป โอ้เขาจุกดีเขาจุกดีแบทแมนแบทแมนมาจากไหนแบทแมนปาดผมโอ้โห มาอะไรพ่อมดอะไรพ่อมด นั้นแบทแมนมาแล้วได้พ่อมดแล้วได้พ่อมดมาตัวหนึ่ง จากวันนี้หนี มาปุ๊บปาดได้มาเอ้ยไม่ใช่สิคิริโตะลากเข้าร่างผมมาแวนได้มาคิวหนึ่ง ผมมาช่วยเพื่อนเลนกลางโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า อย่างนั้นโอ้โห สถานการณ์กลับผมแพ้เลยโอ้โหคลิปแรกของการเล่น ROV ของผมแพ้เลยคลิปนี้ เดี๋ยวรอบหน้าแก้มือ